สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเกม Minecraft นะผม อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Armory Craft นะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่มีคนเล่นเยอะพอสมควรเลยนะ ก็ ขอกล่าวสวัสดีปีใหม่นะผมให้แก่ทุกคนเลยนะผมวันนี้วันที่1แล้วนะผมแต่ว่าเมื่อวานเขาดาวกันสนุกน่าดูเลยนะฮะผมก็เป็นคนหนึ่งนะ ที่สนุกมากนะผมขอกล่าวสวัสดีปีใหม่ ปี 2569 นะผมกับทุกคนเลยนะผมคนที่ดูผมนะผมก็มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมไม่รู้ว่าจะมีคนดูหรือเปล่านะผมก็ภาวนาให้คนดู ผมและก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับโอเคขั้นตอนแรกนะผมก็เข้ามาแล้วนะผมก็ไม่รู้เล่นยังไงนะอันนี้คือ Protect ป้องกันบ้านนะผม16 คูณ 16 บล็อกนะ ก็เหมือนจะเริ่มเล่นใหม่แล้วแต่ก่อนผมเล่นอยู่นะแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว นะ ไม่ได้ลงคลิปมา 11 วันนะผมเดี๋ยวผมจะ อัพ2คลิปเลยนะผมอันนี้เป็นคลิปที่2นะผมจะอัพSurvival ผม แล้วก็Armory นะผมแล้วผมก็จะเปลี่ยนมาเล่น Armory แล้วนะผมเป็น Survival แบบเต็มรูปแบบเลยนะฮะ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันหน่อยดูตัวอย่างกล่องสุ่มเฟอร์นิเจอร์ เดี๋ยวเมื่อกี้เราเกิดตรงนู้นเนาะ วันนี้เราอาจจะยังมึนๆหน่อยนะทุกคนเพราะว่าผมก็เพิ่งเคยเล่นนะครับผม คู่มือการเล่นนะ กดเซิร์ฟเวอร์ห้ามทำให้ผู้เล่นอื่นเดือดร้อนเราไม่ทำให้ผู้เล่นอื่นเดือดร้อนอยู่แล้วนะ ห้ามใช้ประโยชน์ผลประโยชน์จากบั๊กอ๋อเราอันนี้เราก็ไม่เก่ง Minecraft อยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลอะไรเรื่องนี้ ห้ามใช้โปรแกรมช่วยเล่นและแก้ไขดัดแปลง แค่เล่นเกมปกติผมก็แย่แล้ว ห้ามการกระทำต่างๆแบบอัตโนมัติ auto click หรือ macro ได้เลยครับสบาย ห้าม AFK ฟาร์ม monster บนเกาะผจญภัย แค่ทำฟาร์มเหล็กผมก็ยังไม่มีเหล็กเลยนะ ห้ามใช้คำหยาบและดูถูกห้ามสแปมแชทห้ามหลอกลวงในการซื้อขาย โอเคครับเข้าใจ กฎก็จะประมาณนี้นะ อันนี้ก็คำสั่งสร้างกิลด์นะผม แล้วอันนี้คืออะไร กลุ่ม monster จะเกิดเฉพาะโลกหาของ โอเค ไอ้ตรงนี้เราPS add ชื่อผู้เล่นเพิ่มสมาชิกเข้า protect อ๋ออันนี้เดี๋ยวเราถ้าเกิดเรามีตี้เราสามารถจะเพิ่มได้นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นอะไร ชื่อสถานที่เหรอ แล้วนำทางไปสถานที่ต่างๆ สปาวกับเมืองโอเค บอสบูวาไปบอสวาบอสโลก แล้วไอ้ดาบเท่ๆอย่างพี่เขาคนนี้เราจะหาได้จากไหนครับ คนเล่น Armory ช่วยมาคอมเมนต์หน่อยนะ ระบบออเดอร์ ไอ้พวกนี้ผมเข้าใจนะ เดี๋ยวเรามาจุดรวม warp ใช่ไหม โอเค โอเค แล้วเราไปเมื่อกี้ผมเห็นอาชีพนะผม ฉันจะรับ item ประจำวัน กรณียืนยัน Discord ก่อน โอเค เดี๋ยวผมไปทำรอบหลังนะผม ตอนนี้ยังนะฮะ อันนี้คืออะไร อาชีพทำฟาร์มดูง่ายนะ ง่ายสุดละ ในงานนี้คุณต้องสร้างหรือปรับแต่งอาวุธเครื่องมือและชุดเกราะเพื่อรับเงิน งานนี้คุณลอง ต้องลอกเปลือกไม้หรือโค่นต้นไม้เพื่อรับเงิน ในงานนี้เขาจะได้รับแลกเปลี่ยนกับชาวบ้าน โอเค ในงานนี้คุณต้องชิมอาหารเพื่อรับเงิน ในงานนี้เขาจะ เพาะพันธุ์และ ผูก ผึกเหรอ ผึกเชือกเหรอ ผูกไหมอะ ผูกเชือกอะ โอเค งานนี้คุณต้องทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับฟาร์มเพื่อรับเงิน งานนั่นแหละ เพราะเราอยาก อันนี้คืออะไร quest เหรอ กด Q เพื่อออกจากอาชีพนี้ คุณอยู่ในอาชีพ farmer อยู่แล้ว โอเค ตอนนี้ผมอยู่ใน farmer แล้วนะ เป็นฟาร์มเต็มตัวแล้ว อันนี้นะครับ หา item เพื่อเก็บคะแนน ไม่รู้เลยเนี่ย มันมีอะไรอีกเนี่ย เฮ้ย นี่ ย่อยแฟชั่นเหรอ โอเค เราไปเข้าโลก survival ดีกว่านะฮะ เนี่ยเหรอวะ อันนี้คือผู้เล่นมันเนี่ย โอเค มาโลก survival ดีกว่านะ ขึ้นย้ายไปยังโลกสร้างบ้านเพื่อเริ่มผจญภัยโลกกว้าง ขึ้นย้ายไปยังโลกทรัพยากรเพื่อหาไอเทมที่ต้องการสิ่งที่ก่อสร้างในโลกรีไซเคิล ก่อทรัพยากรพิเศษมีเหล่า monster ที่คอยเฝ้าอยู่ โอเค ไปโลกสร้างบ้านก่อน คิด วันที่1กรอกวันเกิดของคุณ โอเค เดี๋ยวผมขอกรอกก่อนนะครับ เรียบร้อย กรอกเสร็จแล้วนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย ทำไมมัน เรียบแป้อย่างนี้ มันเรียบเกินไป อันนี้คือมีคนขุดจริงๆใช่ไหม หรือว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะ อันนี้ผมไม่เข้าใจ ตรงนี้รู้สึกว่าเขาจะเป็นบ้านเขานะฮะ โอเคครับ แต่เดี๋ยว กำลังจะเข้าไปในบ้านเขานะตอนนี้ โอ้ คนนี้น่าจะรวยน่าดูนะ สำหรับฟาร์มเขานะ จะ <laughs> ไปตีบ้านเขา โอ้โห ฟาร์มเขาสวยมากทุกคน มีวัวนะฟาร์มวัวฟาร์มอะไรนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มแบบเขามั่งแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออันนี้ก่อน หาทำเลกันนะฮะในการสร้างบ้านนะฮะ อยากจะได้ติดน้ำอย่างนี้มั่งนะ มันน่าจะดีนะฮะ เราได้มีน้ำแบบว่ามีน้ำใช้นะครับ เรามีโปรเทค16คูณ16บล็อกแล้วก็สูง16บล็อก ดังนั้นเราควรที่จะใช้ ให้คุ้มนะครับผมนี่อย่างนี้เลย ได้แกละมา เฮ้ยหมาตัวแรกเรา เอาเลเวลกูไม่ได้แต่ตอนนี้กูจะได้ตัว ไอ้นี่มันหนีแล้วนะมันไม่ตีแล้ววะทำไมวะ เดี๋ยวเราวางโปรเทคไปตรงนี้เลยกันนะวางได้วะเนี่ย ไม่ได้วะ เดี๋ยวนะไม่เป็นไรครับเอาใหม่ เกิดที่ทะเลทรายเลยทุกคน โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยโดนใครมีการต่อสู้อ่ะ มันมีการต่อสู้ในนี้นะ <laughs> ระเบิด ใครเขาขุดเนี่ย เดี๋ยวจะทุบไม้หน่อย จะได้มีอาวุธใช้เขาบ้างนะเอา <laughs> ใครวางโปรเทคไว้แถวนี้บ่วะ ผมไม่สามารถทำได้ แม่งยึดกระทั่งไม้อะคนดู ตรงนี้ได้ไหม สบายละ โอเคได้ขวานมาแล้ว เอานี้ไปด้วยจะได้ไม่ต้องขับไม้ใหม่นะครับผม โอ้โห พื้นที่มันล่อแร่จังนะทุกคน ไม่มีไม้ ไม่มีอะไรนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ โอ้โห ผมมาเจออะไรตรงนี้เนี่ย เอ้ย รับของขวัญอะไรเนี่ย รับของขวัญผมพร้อมแล้ว พิมพ์ออนไลน์เหรอ เอาแล้วผมจะรับไง กดตรงไหน นี่เหรอ คุณต้องยืนยันใน Discord ก่อน โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ ยืนยันตัวตนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ได้ชุดมานะครับ ได้ของมานะครับผม เยอะแยะไปหมดเลยนะครับผม แล้วเราก็จะไปทำการ หาทำเลต่อนะครับผม เฮ้ย ตรงนี้สวยมากนะ ทำเลสวยมากเลย เฮ้ย ตรงนี้แหละ พ่อของลูก เอ้ย ไม่ใช่ แม่ของลูกนะ <laughs> พูดผิดนิดหน่อยนะ ความหมายจะเปลี่ยนเล็กน้อย แม่ง เอาไปหมดเลย เฮ้ย ตอนนี้ผมมีกระดูกนะ2อัน เดี๋ยวถ้าหาหมาได้สักตัวหนึ่งก็ จะไม่เหงาแล้วนะฮะ โอ้โห โอ้โห ซัมบอยเต็มเลย มีแม่มดด้วยนะทุกคน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มันเยอะเกินไปนะ เกมมันจะเปลี่ยนเล็กน้อย เราสามารถ set home ได้ปะ อ๋อ พิมพ์ set home ครับ พิมพ์ set home นะ set home คุณไม่สามารถทำได้ตอนนี้ มึงยังไม่วาง protect เฮ้ย เราเป็นดิจิตอลอ๋อ นี่ไงมีคนมาวาง protect ไว้ตรงนี้นะฮะ โอ้เน็ตตึงนิดหน่อยนะ โดน แล้วเราสามารถทุบ protect กันได้ปะ ผมสงสัยมานานแล้ว ไม่ได้ เอ้ย โอเค ตรงนี้มีถ้ำนะ โอ้โห ทำเลสวยมากเลยว่ะ อยากได้ตรงเนี้ย ไม่ได้นะ ฝากไว้ก่อนเถอะ ไอ้ที่เคยยังไม่เลิกตามผมอีกแล้ว โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ ลงถ้ำมานะครับผม แต่ผมว่าถ้าเกิดเราทำฟาร์มอะ ทำอาชีพฟาร์มเราไม่จำเป็นต้องลงถ้ำนะฮะ เฮ้ยหรือเราจำเป็นวะ แต่จริงๆมันอยู่ไกลน้ำนะครับผม เวลาเราจะหาน้ำมันก็ไกลอยู่ดี ต้องเดินมานี่เลยนะฮะ ดังนั้นเราจะไม่อยู่ไกลน้ำนะครับผม อุ้ยตรงนู้นสวย ไอคนนี้เขามาอยู่นี่แล้วละสิ เดี๋ยวผมย้ายให้นะฮะ อยู่ใกล้ๆแหล่งน้ำนะผม เดี๋ยวดินนะไอเรื่องดินนะไม่ยากนะผม โอ้โห อะไรบล็อกปกป้องของคุณต้องอยู่ห่างจากขอบเขต ภูมิภาคอื่นๆอย่างน้อย32บล็อก ครับครับโอเค ตรงนี้ได้ไหมโอเค ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละยังไงก็ไม่มีคนจองนะครับผม ในที่สุดนะครับผมก็ได้บ้านแหละคุณมีบ้านชื่อโฮม คุณต้องการแทนชื่อ เดิมหรือไม่อะไรอ่ะคุณต้องการแทนที่ชื่อเดิมหรือไม่ เดี๋ยวเราขอทุบโปรเทคเราก่อนนะครับ โฮม มันจะวาร์ปเราไปไหน อ๋อ โอเคแปลว่าเราอยู่ที่นี่แล้วนะครับ เฮ้ยเฮ้ย redstone ใครเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครมาวาง redstone มั่วๆอย่างนี้เนี่ยโอเคครับตอนนี้เราก็ มีบ้านเป็นของตัวเองนะ ตรงนี้ก็จะเป็นใครกระทุบเราไม่ได้ใช่ปะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมขอตั้งอาณาเขตตัวเองก่อนนะ เดี๋ยวทุกคนผมเจอจิ้งจอกด้วยนะฮะ ผมว่ามันน่าจะอยู่ตรงประมาณนี้นะฮะผมแล้วก็ ไอตัวตรงโซนนี้ก็จะอยู่ประมาณ ตัวนี้ แต่ว่าเรามีบล็อก32นะผม เฮ้ยตรงไหน ตรงนี้ นี่ตรงนี้นะ โอเค เราก็ทำบ้านง่ายๆเลยนะครับผม เราก็จะทำ ตรงนี้ บ้านภูเขาอ่ะเคยรู้จักว่าแบบบ้านในถ้ำอ่ะ บ้านอยู่ในถ้ำอ่ะแต่เราจะทำแบบให้มันลึกลงไปนะครับผม จากนั้นเราก็วางไอ้ตรงนี้ก่อนนะบ้านแบบ มินิมอลนะครับผม คราฟเนื้อก่อน โอเค จากนั้นเราก็จะเจาะลึกลงไปอย่างนี้นะเดี๋ยวขอตัดคลิปหน่อยนะ โอเคครับตอนนี้ผมก็ ทำการขุดนะครับผมอันนี้คือเป็นบ้านของผมนะอาจจะขุด ให้เป็น ระนาบสามเหลี่ยมนะครับผม แต่ว่า เดี๋ยวก่อนนะครับ <laughs> ขุดนานอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะฮะ แต่ตอนนี้แบบเดี๋ยวผมขอขึ้นไปชั้นบนก่อนนะครับผมเพื่อที่จะดูว่า ขอบเขตของบ้านเราจะอยู่ประมาณไหนนะครับผม ความสูงของมันประมาณนี้ป่ะวะ นี่ แต่ยังมันไม่ขึ้นนะ อ๋อ ไม่ใช่หรอก นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอไปขุด เอาหินกันเลยนะ 1บล็อก พอกระโดดมา1บล็อกคือ อ๋อ ประมาณนี้แหละนะครับผม ออกแล้วนะครับผม นี่ประมาณนี้ เฮ้ย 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 ตรงนั้นมีถ้ำเลยด้วย โอเค แปลว่าตรงนี้เราตัดออกได้เลยนะ โอ้โห 2ตัวเลย creeper นี่มันไม่เหมือนใน โลก Survival นะครับผม มันโหดร้ายกว่านะ โอเค มองไม่เห็นอะไรเลย สักครู่นะ ปล่อยมัน ปล่อยมัน ซอมบี้เยอะนะผม ไม่รู้ว่าเยอะเพราะอะไรนะ เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย หลบได้ หลบดิจิตอล หลบแบบดิจิตอล เสร็จผมละ เมื่อกี้เจอถ่าน เดี๋ยวขอขุดถ่าน ไอหินพวกนี้มันใช้ได้ ใช้งาน แกะดำนะ โอเค เฮ้ย ทรายเต็มเลย เอ้ย ไม่ใช่ ดินเต็มเลย หมาป่าหรือเปล่าน่ะ หมาป่านะครับผม เดี๋ยวเราจะล่อเขาด้วยกระดูก 2ชิ้น ขอติด 1 2 ติดครับ จับไป คราวนี้เราจะมี หมาป่าคู่ใจนะครับผม ใครก็เอาตัวคราฟมาวางไว้อย่างเงี้ย หมาป่าจะตีปะถ้าเราตี ตี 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 เอ้ย ช่วยกัดนะ <laughs> ช่วยกัดเว้ย นี่ กูเป็นซัมมอนเนอร์ มีลูกน้องละ อุ้ย เลือดเหลือ1 โอเคครับเดี๋ยวเราจะลองไปขุดดินนะครับผม ตรงนู้นแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขอ คราฟกล่องก่อนนะครับผม เก็บของนะฮะ แล้วเราจะไป ขุดดินกันนะ โอเควางกล่องคราฟก่อน กล่องคราฟได้มาฟรีนะครับผม ได้กล่องคู่มาอย่างนี้เราก็มาวางไว้ข้างใน อย่างนี้ ผมชอบ texture pack ในเซิร์ฟนี้มากเลยนะมันดูแบบ โล่งตาดูดีนะครับผมแบบสวย เอาแกเอาแกอวยแก ลูกอวยเลยเนี่ย ก็ดูเอานะครับผม แล้วแต่คนชอบนะครับผม สำหรับผมก็ชอบดีนะ texture pack อย่างนี้ เอา มาลูกมา เห่านะ มันเห่าใส่นะครับผมหมา เพื่อนร่วมเดินทางผมละคราวเนี้ยได้ละ เมื่อกี้ไม่เสียงไก่เลยนึกถึงคลิปประเทศไทยเราเลยนะ อ๋อ อยู่ดีๆก็โผล่บางนานตกใจนี่ เดี๋ยวผมจะทำการขุดดินไปสัก ประมาณ2ชุดได้นะครับผมเพราะเราจะทำการปลูก ข้าวนะครับผม เยอะแยะไปหมดเลยนะครับผม จะเป็นสาย farmer เราก็ต้อง ดินนี่แหละนะ สิ่งสำคัญนะครับผม เพิ่มมันมีสะบัดน้ำด้วยเหรอ นี่เราจะย้ายโปรเทคเรามาอยู่ในถ้ำดี ถ้าอยู่หน้าถ้ำเนี่ยมันจะดูแบบแปลกๆนะ ปกตินะฮะ ถ้าอยากให้มันชี้หน้ามันอย่างนี้นะ เพราะว่าถ้าเกิดมาอย่างนี้มันจะเข้านี่เลย ไม่เป็นไรนะครับผมว่ามันอยู่ใกล้น้ำไม่น่าจะเป็นไร มาก็ ขนแกะ ใครเอามาวาง แปลว่าทอสนี่ก็ขุดได้โอ้โห ทอสขุดได้นะผม ใครเขาเอามาวาง กูก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้อยู่ในเขตบ้านใครไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวเราลองไปดูนะตรงหน้าต่างเขาหน่อยนะ <laughs> ปนนะปนได้ไหม ขอปนหน่อยได้ไหม แกะเหรอเขาเลี้ยงแกะเหรอ เขาใช้โปรเทค32บล็อกเลยนะครับผม ค่อนข้างโหดเลยนะ เราก็มีนะผมอุ้ย โอ้นึกว่าหมานะครับผม จัดการมันลูก นั่นแหละ จะเรียกว่าสวย เฮ้ยเจอถ่านนะผม เดี๋ยวไปเอาถ่านก่อน เฮ้ยถ้าหมามันตีพวกสัตว์อะไรพวกนี้มันจะนี่ปะ อู้ถ่านเต็มเลย เอาไปคราฟทอสเอาไปทำอาหารได้นะครับ เราว่าเราใช้โปรเทค32 คูณ 32เลยนะ ตรงนี้เลยนะ ข้างหลังนี่เลย บ้านเราได้กว้างหน่อยนะผม ยิดเข้ตรงนี้ไม่ได้ แสดงว่าเราก็นะฮะ เดี๋ยวเราเอาบล็อกนี้ไปวางใต้ดินนะครับผม ตรงนี้เอาไปทำ นาก่อนนะ อย่างนี้ เอา มาจัดการมัน เดี๋ยวหมาไปไหนกับเขาน่ะ หมาไม่ตีไหมไม่ตีหรอ ตีแล้วนี่ไงโดนดิ นั่นแหละ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับทุกคน สำหรับวันนี้เจขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับหมาคู่ใจตัวใหม่ของเขา yeah ในที่สุดกูก็ได้จนได้นะครับผม สุดยอดเลยนะผมดีใจมากๆนะ โอเคใครอยากดูการเอาชีวิตรอดในเซิร์ฟ Armory Craft ต้องมีตัว S ด้วยนะแบบว่าต้องมีแบบว่าเสียง เอฟเฟกต์นะผมแต่เดี๋ยวซอมบี้มันจะมานะผม แล้วกูก็ตีไม่ได้ไง โดนดิ นั่นแหละอย่าเพิ่งกวน โอเคครับ ช่วงนี้ก็จะอัพคลิปบ่อยๆหน่อยนะครับผม จะพยายามทำคลิปให้ดีที่สุดนะครับผมเพื่อที่จะให้คนดูนั้นพึงพอใจแก่เราแล้วก็ นะไว้เจอกัน ไปละจริงๆละบ๊ายบาย let's go.